ส่วนพี่ตีเบามาก
ผมถ้าผมตีครับมันแตกเลยเมื่อกี้ โดนดักตีควาย
รอมันขึ้น
ว้าว
ไม่มีใครมานะ
ที่นอนตีระเบิดใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
No, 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 no.
What the fuck? ถ้าแทงเนี่ยรักไม่ไหวแน่นอน คุณนนท์ระวัง เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไม่ใช่
กูแพ้อีกแล้วเหรอวะ กูแพ้แล้วเหรอ
เจอกันนอกกำแพงหน่อย ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้
เหี้ยเหี้ยมุกแคบมุกแคบ
สุดยอด
มีกองเชียร์ด้วยนะที่กูชอบอ่ะ เพื่อนการ์ดมันยังได้บัฟอยู่นะเนี่ยบัฟเพิ่มโล่อะ
โอ้เสียจังหวะหนึ่ง ตาย เท่เท่ เออ ตายตายก่อน เฮ้ยเฮ้ยยังเท่โอ้โห
ตกคงกำเนิด
แต่กันบ้านนะคุยไปดัก ขนาดนั้นเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยกันอกกันอกให้
ไอ้ตัวนี้ใครอ่ะ
อืม
แบ็ค ครั้งแรกทางที่มีแจก
เฮ้ยรัดกบได้
นั่นน่ะคือสิ่งที่มึงจะทำเหรอแม็ก
มันจะมาสแปมอะไรอีกเนี่ย ง้อยง้อยง้อย นี่
แรง ตายเถอะ เชื่อดีมันจะกดยอม
ภาพนั่งทำงานทั้งวัน
นั่นไง
โอ้
เอาอีเดินมาไม่รู้เรื่องอีก
I'm dying. No, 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 no!
เสียไปสี่เพจ
เฮ้ย กดผิด
ทำไมแบงค์
แล้วเกิดเกิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวแล้วเพื่อนกู แม่งกูลังไป
ทำไมมันฟินขนาดนั้น
เฮ้
กูไม่เถียง ที่มันจะยิงสะเก็ดน้ำแข็งคล้ายๆกันแต่อันนี้มันยิงเป็นคลื่นนี่เลย
ดูอาเขาคว้าดาคิเลย
จริง เพราะถ้ามันเล่นดีๆไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วตายกูตาย
เฮ้ เอา
กูพูดเลย
พี่แบงค์ไม่พูดจริงคือมาจริง
ตาย น้อยก็ไม่มีซีซีแล้ววะ
เออ
ดูกันได้ไหม
หืม เฮ้ยกระทักกระโดน
เยโดเยโด
เฮ้ย
ไป
เจอโอ้โห
เฮ้ย มักเกอร์ double kill อ่ะ
ขอบคุณแบงค์
ขอบคุณเหรอวะ เจ้าเหรอ
痛みを考えろ。
ตายแล้ว
อืม
ไม่ได้เดินคาม่ามึง
Three two one
เอ้าขอบคุณ โอ้ขอบคุณมินเนี่ยน
ในบริบทที่มึงบังคับอะไรสักอย่าง มันจะใช้เป็นคำขยาย
เซิร์ฟแหลกเยี่ยมเนี่ย ศัตรูวัดฉับ
Surprise, motherfucker!
ตายกันหมด เออ บาลอนโต้
พูดอะไรแบงค์ไม่ทันได้ยิน
แต
อ๋อ เอ้ย
อ่า แบงค์มึงต้องรัดบูเขาแล้วเอาจริง
มันไม่แต่เข็ด
เออใช่
มันไม่มียี
อยู่เลสไง
ไอ้นี่เป็นเหี้ยอะไรอยู่ไม่นิ่งเลย
<laughs> ไอเปอร์ไอ้สัส
แม่งถ่วงไว้ใช่ไหม ก็อย่าไปตีมันมันแทง
มันเหลือเซนจูนี่ตัวหนึ่ง นั่นไงกูว่า
What the fuck
นั่นนะ
โดนัท
เขาเขาเขาคิดยังไงอ่ะ
เกียวอินเลย
เออใช่ ไม่ไม่แต่ไอปีศาจไอปีศาจข้าง
โอ้โอโอ้โอเหมือนความตาย
น้อง แม่งพึ่งวับ มาร์ค
เหมือนน้ำส้ม
แม่งดูแก๊ง
เลือดถ้าแนะนำยิ่งเขาออกครับ
ไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
ทำให้ในไทยหมูป่าโซนมา เกิดเกิด แย่งกันไหม มันเติมเลือดได้โดยการวาร์ปจบ เข้าหิน
เรียบร้อย
เล่มหนึ่ง
ตีแทงไง เอา กูดู
เชี่ย
ถ้าไม่ใช่เวลก้าไป What the
มันหันกู โอ้
โอ้
โอ้ยังแห้งอ่ะ แปะ
โหเลย
เล่นด้วยเทคนิคนะครับ เดี๋ยวลุก หวัดดี
ใช้ก็คิดเหมือนนายแหละบิ๊กสอง
อุ้ย
เยโดเยโดเยโด
เอ้ย
เยโด เยแม่คุณใจหนูคุณดื้อจังเลยหนู
ว่าตาย
อีซี่อ่ะน้อง
โอ้ตัวเดียว
ตายแบ็คตายมึงเนี่ยตาย
กูดาวอยู่ ข่าวเลย โอ้เอาห้าสิบ
ไอ้ยะ
โอ้
เสร็จแล้ว
เกอแม่ง
ยิงถึงด้วยเหรอวะ
ผมผมผมไม่ได้ใช่ไหม นี่มันเล่นแค่ฟอร์ทิงเกอร์นะเล่นแค่แบบเออกดมาก็กดไปเรื่อย ถ้ามาเล่นจริงๆนะมึงเอ้ยกูพูดเลยใครก็ตีไม่ได้
อืม
อืม
ไอ้ยะแบ็ค
ไป
จบแล้วดีฮะจบแล้ว
มันจะจอกมาก
万象天意神羅天征。
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ใครวะใครวะไอ้เหี้ย
ใช้เป็นครั้งแรก
แบ็คแบ็คแบ็คไม่ใช่เหี้ยนั่น บายบายแบ็ค เย้เดียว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  เอาขาที่หมาย
ไม่เท่าไหร่ครับน้อง
ดูดูวันดูวันเออดูวัน จงลิจงหน่อยไม่ได้อีสัส
I keep on moving forward, always getting closer.
ๆรอโดดขึ้น
สักจำลำเนี่ย
ถ้าว่าตาย โอ้ไอ้ยังของมึงติ๊กเลยมันติ๊กรัวๆเลยอีเวน
อ่ะขอโทษมาครับจบเลย
เรียบร้อยคอนโทรล
ถ้าเขาคือขนมปังแล้วมันหรูมันมีอะไรกับแบบ
กูเทียอะไร
เชี่ยเลย
มัน